สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนเคยเห็นความน่ากลัวที่แท้จริงของกูเย่ แม้แต่นักเรียนชั้นปีที่หนึ่ง การกระทำที่น่าสะพรึงกลัวนี้ ถูกปลดปล่อยโดยลูกบอลแห่งแสงได้ผลักหยวนเอินเย่ฮุยถอยหลัง และเธอก็มีความสามารถในการป้องกันที่น่าทึ่ง ปืนใหญ่อากาศของเธอไม่สามารถหันเหการโจมตีของธาตุได้ ลูกไฟสีน้ำเงินเผาอุณหภูมิที่สูงเกินจริงของกูเย่ บิดเบือนปืนใหญ่อวกาศของเธอ เพื่อให้เธอไม่สามารถเบี่ยงเบนได้ ลูกบอลลมสีน้ำเงินเป็นเหมือนพายุขนาดเล็กที่เธอไม่สามารถเบี่ยงเบนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อปืนใหญ่อวกาศของเธอยังคงถูกฉีกเป็นชิ้นๆ แท่งน้ำแข็งแหลมคมหมุนรอบตัวเธอด้วยความเร็วสูง กำจัดปืนใหญ่อวกาศของเธอออกเพื่อให้เธอยังคงไม่สามารถเบี่ยงเบนได้ ดาวตกนั้นแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ปืนใหญ่อากาศของเธอทำได้เพียงทำให้พวกมันช้าลงแต่ไม่สามารถทำลายพวกมันได้หยวนเอินเย่ฮุยยังคงสามารถทำลายการโจมตีของธาตุที่พุ่งมาที่เธอด้วยความสามารถในการลุกและป้องกันโดยกำเนิดของไททันเพชร แต่ทว่าการโจมตีด้วยธาตุทำให้เธอถอยหลัง มันเป็นการปราบปรามโดยตรง ถังเหรินยืนดูและไม่โจมตี เขาก็ตกใจเหมือนกัน เขาจะไม่ตกใจได้อย่างไร เขารู้มาโดยตลอดว่ากูเย่นั้นแข็งแกร่ง และเขารู้ว่าเขาไม่คู่ควรกับเธอ แต่ทว่าเขารู้เพียงขนาดช่องว่างระหว่างเขากับกูเย่ เมื่อเขาเห็นพลังระเบิดของเธออย่างเต็มที่ ด้วยการควบคุมธาตุทั้งเจ็ดของเธอ มีกลยุทธ์การต่อสู้มากเกินไปที่เธอสามารถใช้ได้นอกจากนี้ถังเหริน รู้สึกว่ามันจะไม่สร้างความแตกต่างมากนัก แม้ว่าเขาจะใช้ค่ายกลเงินครามสีทองกับกูเย่ มีเสียงระเบิดดังขึ้น ลูกบอลธาตุอีกลูกระเบิดขึ้น ทำให้ใบหน้าของหยวนเอินเย่ฮุยแสดงสีหน้าแข็งขรึม แทนที่จะใช้ปีศาจไททัน เธอใช้ความแข็งแกร่งไททันร่วมกับไททันเพชร เพื่อรับความรุนแรงของการโจมตีแทน มันเป็นการต่อสู้ของความอดทน ในความเป็นจริงเธอรู้ว่าพวกเขาแพ้การแข่งขันครั้งนี้ เมื่อถังเหรินใช้กำลังเต็มที่ในการรับการโจมตีที่เธอทำกับดาบปีศาจทูตสวรรค์ พวกเขาแพ้แล้ว แต่ทว่าการระเบิดพลังของกูเย่ หลังจากนั้นเป็นสิ่งที่เธอไม่คาดคิด แต่เธอจะไม่มีวันยอมแพ้เช่นกัน เธอก็จะสู้ต่อไป หากเธอสามารถอดทนจนกว่ากูเย่จะหมดพลังวิญญาณของเธอ เธอจะต้องเผชิญกับถังเหรินในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เธออาจยังคงมีโอกาสต่อสู้กับถังเหรินที่ได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากเธอมีวิญญาณยุทธคู่ พลังวิญญาณของเธอจึงน่าเกรงขามกว่ากูเย่มาก เมื่อเทียบกับกูเย่ ไม่ว่าจะมองอย่างไร ระดับพลังวิญญาณของเธอควรจะสูงกว่ากูเย่เช่นกัน ทันทีที่พลังวิญญาณทะลุผ่านระดับ สี่สิบ การเพิ่มขึ้นก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด เธอทะลวงผ่านระดับ สี่สิบ มาเกือบปีแล้ว และอยู่ที่ระดับ สี่สิบสาม เท่านั้น ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในการฝึกฝน กูเย่เพิ่งผ่านพ้นไปได้ดังนั้น เธอควรอยู่ที่อันดับ สี่สิบเอ็ด ไม้เท้าธาตุ เป็นทักษะวิญญาณที่สี่ของเธอ เมื่อรวมกับการโจมตีที่ทรงพลังก็เพียงพอ ที่จะทำให้กูเย่ใช้พลังงานมากกว่าหยวนเอินเย่ฮุย หนึ่ง สอง สิบ สิบสอง หยวนเอินเย่ฮุยถูกผลักไปที่ขอบเวที การแข่งขันแล้ว แต่ทว่าการโจมตีด้วยธาตุของกูเย่ยังคงยิงเหมือนเสียงกอง และไม่แสดงท่าทียอมแพ้ พลังวิญญาณของเธอแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ หยวนเอินเย่ฮุยตกตะลึง ผู้อาวุโสไซอยู่บนเวทีและด้วยตาของเธอหลีเล็กน้อย เธอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พลังวิญญาณของกูเย่ไม่ควรแข็งแกร่งเท่ากับหยวนเอินเย่ฮุย แต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอได้รับอนุญาตให้ใช้การควบคุมธาตุ ความแตกต่างระหว่างเธอกับวิญญาจารย์ทั่วไป คือการควบคุมธาตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื่องจากธาตุไม่เกี่ยวข้องกับพลังวิญญาณ แต่กลับถูกควบคุมโดยพลังวิญญาณ ฐานการฝึกฝนของกูเย่เป็นการผสมผสาน ระหว่างพลังวิญญาณและพลังจิตวิญญาณเหนือสิ่งอื่นใด พลังจิตวิญญาณของเธอนั้นเหนือกว่าหยวนเอินเย่ฮุย ดังนั้น หลังจากพิจารณาทุกอย่างแล้วก็เป็นที่ชัดเจนว่า เหตุใดเธอจึงสามารถต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่งดังกล่าวต่อไปได้ มีเสียงดังเกิดขึ้น ร่างกายส่วนบนของหยวนเอินเย่ฮุยเอ็นไปข้างหลัง แต่ทว่าคราวนี้เธอไม่ถอย เธอถอยไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว หากเธอถอยหลังอีกก้าว เธอก็จะตกเวที เธอส่งเสียงคำรามอย่างโกรธจัดในที่สุด วงแหวนวิญญาณที่สี่ของเธอก็ส่องประกาย เธอไม่สามารถเอาชนะด้วยความอุตสาหะได้ดังนั้น เธอจึงทำได้เพียงเดิมพันชัยชนะของเธอด้วยการโจมตีครั้งนี้ ปีศาจไททัน ร่างกายของเธอแข็งแกร่งขึ้นขณะที่เธอเหวี่ยงหมัดที่ทำลายลูกบอลธาตุที่พุ่งเข้ามาหาเธอ จากนั้นเธอก็ยิงปืนใหญ่อวกาศต่อไปอย่างน้อยที่สุด พลังที่เพิ่มขึ้นของเธอจะทำให้เธอมีโอกาสป้องกันลูกบอลธาตุของกูเย่ แต่ทว่านี่เป็นช่วงเวลาที่แน่นอนเช่นกัน เมื่อเธอเห็นถังโอเรนยิ้มตลอดทาง ขณะที่เขาเดินขึ้นไปด้านข้างของกูเย่ พอแล้วถังโอเรนตบไหล่กูเย่ ไม้เท้าทาสของกูเย่จางลง และเธอก็เหลือบมองเขาก่อนที่เธอจะทำแบบเดียวกันกับหยวนเอินเย่ฮุย เธอไม่พูดอะไรนอกจากการโจมตีของเธอหยุดลง หยวนเอินเย่ฮุยหอบเล็กน้อย แม้ว่าปีศาจไททันของเธอจะทรงพลัง แต่ก็ต้องการพลังงานเป็นจำนวนมาก เธอเหลือบมองถังโอเรนหันหลังกลับและกระโดดลงจากเวทีการแข่งขัน ผลการแข่งขันได้ตัดสินไปแล้ว เธอไม่มีทางมีโอกาสได้ต่อสู้กับคู่ต่อสู้สองคน ถังเหรียญได้ให้โอกาสเธอในการรักษาใบหน้า ได้ยินเสียงเชียร์ดังขึ้นจากมุมห้องชั้นปีที่หนึ่งบนอัศจรรย์ผู้ชม อาจมีคนโต้แย้งว่าชัยชนะเหนือชั้นปีที่สองในการแข่งขันปีที่แล้ว ได้รับอิทธิพลจากโชค แต่ทว่าวันนี้พวกเขาชนะการต่อสู้ด้วยความสามารถของตนเอง ชั้นเรียนของพวกเขามีการต่อสู้ร่วมกันสองครั้ง และพวกเขาก็ชนะทั้งสองนัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดที่สองเนื่องจากเป็นการต่อสู้ระหว่างประธานชั้นเรียนที่เห็นหยวนเอินเย่ฮุยแพ้ เจ้าสบายดีหรือเปล่า กูเย่ถามถังเหรินอย่างนุ่มนวล ถังเหรินพยักหน้าพูดขึ้นว่าข้าไม่เป็นไร แก่นแท้ของเลือดของข้ากำลังปั่นป่วนก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้ข้าไม่เป็นไรแล้ว ขณะที่เขาดูดซับแก่นแท้ของราชามังกรทองต่อไป ความสามารถในการรักษาตัวเองและการต้านทานของเขาก็มีการพัฒนาบ้าง เมื่อเขาถูกโจมตีด้วยดาบปีศาจทูตสวรรค์ก่อนหน้านี้ เขารู้สึกราวกับว่าข้างในของเขากำลังถูกไฟไหม้ แต่ทว่าแก่นแท้ของเลือดภายในร่างกายของเขาสงบลงในเวลาไม่นาน และแม้ว่าเขาจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเขาก็ไม่เป็นไร ทักษะเปล่งแสงของเจ้าเมื่อกี้คืออะไร เย่เจิ้งหยูไม่หดหู่แม้ว่าเขาจะแพ้การแข่งขัน กลับเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาไปที่มุมของถังเหรินและกูเย่ทันที ที่พวกเขาก้าวลงจากเวทีการแข่งขัน เขาทดสอบพลังของดาบปีศาจทูตสวรรค์กับหยวนเอินเย่ฮุยก่อนหน้านี้ และมันก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แม้แต่ราชาวิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณห้าวง ก็ยังไม่สามารถรับการโจมตีแบบตัวต่อตัวได้ แต่ทว่าทางเหรินได้ใช้ความรุนแรงของการโจมตีเพียงลำพัง นี่คือการใช้ทักษะวิญญาณของเขาอย่างแน่นอน ทางเหรินยิ้มจางๆให้เขา อยากรู้จริงๆงั้นเหรอ เย่เจิ้งหยูพยักหน้าอย่างแรง ทางเหรินกล่าวว่าข้าจะบอกเจ้า ถ้าเจ้าเรียนซ้ำ เย่เจิ้งหยูตกตะลึง เรียนซ้ำงั้นเหรอ เขาเข้าใจมันในวินาทีถัดไป ถ้าเขาเรียนซ้ำปีที่สอง เขาจะไม่กลายเป็นนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งหรือไม่ แต่ในโรงเรียนไม่มีซ้ำชั้นใช่ไหม เราจะถูกไล่ออกเมื่อเราสอบไม่ผ่าน ทางโอเรนไม่ได้ยินเสียงบ่นของเขาพร้อมกับกูเย่ พวกเขาทั้งคู่ต่างก็จมอยู่กับเสียงเชียร์จากนักเรียนชั้นปีที่หนึ่ง รายการท้าทายสำหรับการแข่งขันระหว่างชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สองพบกับชั้นปีที่สามออกมาแล้ว สามนัดแบบหนึ่งต่อหนึ่งหยวนเอินเย่ฮุย อู่ซือตัวและเย่ชิงหรานเป็นตัวแทน สองต่อสอง ถังเหรินและกูเย่เป็นตัวแทน เจ็ดต่อเจ็ด หัวหน้าทีมถังเหริน รองหัวหน้าทีมหยวนเอินเย่ฮุย สมาชิกกูเย่ เซี่ยเซี่ย เย่เจิ้งหยู ซูเซียวหยานและซูลี่จือเป็นตัวแทน การแข่งขันมีกำหนดในวันศุกร์ถัดไป หยวนเอินเย่ฮุยยังคงตกตะลึงเป็นอย่างมาก การแพ้ถังเหรินเป็นเรื่องรองเท่านั้น เพราะเธอได้เตรียมตัวไว้แล้วตั้งแต่เธอเคยแพ้เขา สิ่งที่ทำให้เธอตกใจและงุนงงที่สุด คือพลังของเซี่ยเซี่ย หากตัดสินความแข็งแกร่งที่แท้จริงของใคร ต้วนหุนเซียว และเย่ชึงโม่ไม่ควรได้รับความพ่ายแพ้อย่างเต็มที่ แต่ทว่าเซี่ยเซี่ยและซูเซียวหยานเป็นผู้ริเริ่มในระหว่างการแข่งขัน เน้นไปที่เซี่ยเซี่ย เขามีความก้าวหน้ามากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือการโจมตีของเขาปัจจุบัน เขาไม่สามารถเปรียบเทียบกับตัวตนเดิมของเขาได้อีกต่อไป แม้แต่หยวนเอินเย่ฮุยที่ยืนอยู่ข้างใต้เวที ก็ยังรู้สึกถึงแรงกดดันอันทรงพลังจากความร้อน ที่แผดเผาที่ปล่อยออกมาจากการโจมตีของเขา เขาแข็งแกร่งขึ้นมากแล้ว นักเรียนชั้นปีที่หนึ่งพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ศรัทธา ถ้าเซียเซียรู้เกี่ยวกับคำถามของเธอ เขาจะตอบเธอด้วยคำนี้อย่างแน่นอน เป็นเพราะหยวนเอินเย่ฮุยที่เขาต้องทำงานหนักมาก มีเพียงเหตุผลเดียวที่ทำให้เขาทำงานหนัก เขาต้องการตามเธอให้ทันในแง่ของความสามารถ เขาอยากจะดีพอสำหรับเธอ เจ้าไม่เป็นไรจริงๆงั้นเหรอ กูเย่ถามถังเหรินอีกครั้ง เมื่อพวกเขามาถึงหอพักนักเรียนทำงาน ข้าสบายดีจริงๆ ข้ามีผิวหยาบและเนื้อหนารู้ไหม ว่าแต่พรุ่งนี้วันหยุด เจ้าจะไปหอจิตวิญญาณอีกไหม ถังเหรินถามกูเย่ ใช่ ข้าไม่มีอะไรจะทำจริงๆดังนั้น ข้าจะฝึกฝนในหอจิตวิญญาณ กูเย่พยักหน้า ถังเหรินยิ้มพูดขึ้นว่า เจ้าหลอกทุกคน ข้าไม่รู้ว่าเจ้าแข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว ข้าโชคดีที่ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้า หากเจ้ายังคงทำงานหนักต่อไป ช่องว่างระหว่างเราจะยิ่งกว้างมากขึ้นเท่านั้น กูเย่อดไม่ได้ที่จะยิ้ม เจ้ากังวลเรื่องอะไร ถังโอเหรินยิ้มพูดขึ้นว่า ข้ากังวลว่าวันหนึ่ง ถ้าเราต้องกลายเป็นศัตรูกัน เจ้าจะโจมตีข้าไปทั้งตัว กูเย่ตกใจ และสายตาของเธอก็หลีลงทันที แม้ว่าจะกินเวลาเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ตามก็ไม่พ้นถังโอเหรน เกิดอะไรขึ้น กูเย่ส่ายหัว ไม่มีอะไร เจ้าวางแผนจะทำอะไรในวันหยุดของเจ้า ทางเหรียญได้ตอบกลับ ข้าอาจจะไปที่เมืองเทนโต ข้าได้สะสมโลหะผสมหายากบางส่วนที่ข้าทำขึ้น และข้าวางแผนที่จะขายพวกมันทั้งหมดที่นั่น นอกจากนี้ข้าต้องการซื้อโลหะผสมที่หายาก ข้าหวังว่าท่านอาจารย์ลุงจะสอนข้าเกี่ยวกับการตีเหล็ก งั้นข้าจะไปกับเจ้าด้วย กูเย่โพล่งออกมา อะไรนะ พูดจริงงั้นเหรอ ทางเหรนมองเธอด้วยความตกใจ ตั้งแต่เริ่มภาคเรียนที่สองพวกเขายังไม่ได้ออกไปด้วยกัน เนื่องจากทุกคนยุ่งกับการฝึกฝนของพวกเขา ดูเหมือนไม่มีใครมีเวลาว่าง กูเย่ยิ้มให้เขา ก่อนที่จะหันไปทางหอพักของเธอ ทางเหรนตั้งตาคอยที่จะออกไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆของเขาเมื่อเขาคิดว่ากูเย่จะไปกับเขา อาจารย์อูได้ให้บัตรประจำตัวหุ่นจักรกลกับเขาแล้ว ในที่สุดเขาก็สามารถขับหุ่นจักรกลออกไปข้างนอกได้ในที่สุด เขารู้สึกมีความสุขเมื่อนึกถึงการขับหุ่นจักรกลไปเที่ยว บังเอิญ เขาพาคนอื่นไปพร้อมกับหุ่นจักรกลได้ สถานที่ฝึกฝนพิเศษ ทางโอเรนนั่งสมาธิ และมีแสงสีฟ้าจางๆล้อมรอบเขา ใบมีดของย่านเงินครามบิดตัวไปมาข้างๆเขาเหมือนงูตัวเล็กๆ งูวจีทองนอนเงียบๆข้างๆเขา ด้วยลายเส้นสีน้ำเงินที่ปรากฏบนร่างกายสีทองของมัน ร่างกายของมันยาวกว่าเมื่อก่อน สองถึงสาม เซนติเมตร และตอนนี้ก็ยาวกว่า หนึ่งเมตรครึ่ง แม้ว่ามันจะยังเรียวบางอยู่ แต่รัศมีของมันก็เข้มกว่ามาก และเกล็ดของมันนั้นสวยงามกว่าเมื่อก่อนมาก ในฐานะที่เป็นจิตวิญญาณดวงแรกและดวงเดียวของถังโอเหรนในตอนนี้ มันได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วควบคู่ไปกับการพัฒนาที่ถังโอเหรนสร้างขึ้นในฐานการฝึกฝนของเขา แก่นแท้ส่วนหนึ่งของราชามังกรทองที่ถังโอเหรนดูดซับได้ถูกล้อมรวมและดูดซับโดยมัน นั่นคือวิธีที่มันค่อยๆเปลี่ยนจากการเป็นจิตวิญญาณที่ไร้ประโยชน์ และผ่านการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก มันยังมีสายเลือดของราชามังกรทองอีกด้วย นี่คือเหตุผลที่การปรับแต่งสายเลือดของถังโอเหรนเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด แม้ว่าการพัฒนาวงแหวนวิญญาณและพลังวิญญาณของถังโอเหรนจะเป็นประโยชน์ต่อมันทุกครั้งที่เขาเปิดผนึกและดูดซับแก่นแท้ของราชามังกรทอง เขาจะช่วยให้งูวจีทองวิวัฒนาการได้ในทุกๆครั้ง ถังโอเหรนรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาได้เปิดผนึกที่สี่ ถังโอเหรนตกตะลึงตระหนักว่าสติปัญญาของงูวจีทองพัฒนาขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้มันยังสื่อสารกับเขาได้โดยตรงมากขึ้น ภายใต้สถานการณ์ปกติ จิตวิญญาณสามารถยืมพลังวิญญาณของร่างเรา เพื่อปลดปล่อยทักษะวิญญาณ ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือความสามารถของพวกเขาจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับวิญญาจารย์ดังนั้น ทั้งวิญญาจารย์และจิตวิญญาณมักจะต่อสู้เคียงข้างกัน แต่ทว่า การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในร่างกายของงูวจีทอง นอกเหนือจากความสามารถในการใช้ทักษะวิญญาณของย่าเงินครามที่พลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันยังได้รับทักษะสายเลือดซึ่งมันสามารถใช้ได้ด้วยตัวเองทักษะนี้คล้ายกับร่างมังกรทองของถังเหรินที่สามารถเพิ่มความสามารถในการป้องกันของร่างกายได้ทันทีเมื่อใช้งาน จากนั้นมันจะใช้พลังงานแก่นแท้ของเลือดของตัวเองและเมื่อมันหมดแรงแล้วมันจะต้องเติมเต็มภายในร่างกายของถังโอเหรนความอยากอาหารที่เพิ่มขึ้นของถังโอเหรนส่วนใหญ่มาจากความต้องการแก่นแท้เลือดจากงูวจีทองที่สูงขึ้น ขณะที่มันม้วนตัวอยู่รอบๆถังโอเหรนเพื่อดูดซับขึ้นพลังวิญญาณพร้อมกับแก่นแท้ของเลือดจากร่างกายของเขามันดูอ่อนล้าเมื่อวางศีรษะเบาๆบนต้นขาของถังโอเหรนใครการที่บอกว่างูเป็นสัตว์เลือดเย็นสายตาที่งูวจีทองจ้องมองนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและดูเหมือนว่ามันจะพิงพ่อแม่ของมัน หน้าอกของถังโอเหรนพองตัวขึ้นทันทีและในขณะที่เขาหายใจเข้าลึกๆ ใบมีดของย่างเงินครามที่โบกมืออย่างอิสระก็หยุดเคลื่อนไหวทุกใบของย่างเงินครามเป็นแสงสีทองเป็นประกายเช่นเดียวกับงูวจีทองย่างเงินครามของถังโอเหรนยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากการพัฒนาที่เขาทำในสายเลือดของราชามังกรทองเถาวัลย์นั้นหนาขึ้นและสีของมันก็ดูน่าดึงดูดใจมากขึ้นมีกลิ่นอายของราชาอยู่แล้วและมีแนวโน้มว่าสายเลือดของราชามังกรทองจะเป็นสายเลือดที่นำรัศมีของราชาออกมามันเร่งการเติบโตของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของประเภทพืชย่างเงินครามและทำให้มันเป็นรัศมีที่คล้ายกับจักรพรรดิย่างเงินคราม เขาหายใจเข้าไปใน สองถึงสาม นาทีก่อนจะหายใจออกอย่างช้าๆการหายใจเข้าอย่างต่อเนื่องพร้อมกับการหายใจออกช้าๆเป็นวิธีที่วิชากำลังภายในเฉียนเทียนควบคุมลมปราณ หลังจากอยู่ชั่วครู่เขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นและมันก็ให้แสงอันละเอียดอ่อนขณะที่ย่างเงินครามรอบตัวเขาถอยกลับอย่างเงียบๆงูว่าจีทองเป็นตัวเดียวที่ปีนขึ้นไปบนเขาด้วยความไม่เต็มใจที่จะจากไป มันพันรอบคอของเขาได้เอาหัวซุกกับแก้มของเขามันเป็นฉากที่รักใคร่ถังโอเรนมีรอยยิ้มจางๆเขารูปไล้ร่างกายที่สดใสสะอาดและเย็นชาของงูว่าจีทอง มนุษย์และงูเชื่อมต่อกันทางกระแสจิตวิญญาณแล้วเอาละเจ้าอยู่ข้างนอกได้สักพักถ้าเจ้าต้องการ งูวจีทองส่ายหัวไปที่ถังโอเรนจากนั้นแสงสีทองก็ส่องประกายและละลายเข้าสู่ร่างกายของถังโอเรนอย่างเงียบๆในระหว่างกระบวนการหลอมรวมดูเหมือนว่ามันได้กลายเป็นรอยสักสีทองบนร่างกายของเขามันประทับตัวเองอย่างเงียบๆก่อนที่แถบแสงที่ทิ้งไว้เบื้องหลังจะจางหายไปอย่างลึกลับ จากนั้นรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังโอเหลนความเข้าใจระหว่างเขากับงูว่าจีทองกำลังดีขึ้นและอาจได้รับความสามารถในการต่อสู้ด้วยกันสักวันหนึ่งเฉพาะเมื่อจิตวิญญาณถึงระดับนั้นเท่านั้นจึงจะสามารถช่วยเหลือวิญญาจารย์ในการต่อสู้ได้ ทั้งหยวนเอินเย่ฮุยและกูเย่มีจิตวิญญาณแต่ทว่าพวกเขาแทบไม่ได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณของพวกเขาเพราะมันจะช่วยสนับสนุนพวกเขาได้ดีกว่ามากหากจิตวิญญาณของพวกเขายังคงอยู่ในร่างกายของพวกเขาเมื่อเทียบกับตอนที่พวกเขาถูกปลดปล่อยออกมา เฉพาะเมื่อวิญญาจารย์บรรลุวงแหวนสี่วงเท่านั้นที่ความฉลาดของจิตวิญญาณของพวกเขาจะเริ่มพัฒนาอย่างช้าๆจิตวิญญาณยังต้องเป็นจิตวิญญาณที่มีอายุมากกว่าพันปีจึงจะพัฒนาได้ หากใครต้องการจิตวิญญาณที่มีความสามารถในการต่อสู้โดยไม่มีวิญญาจารย์ก็จำเป็นต้องมีระยะเวลาการฝึกฝนที่ยาวนานขึ้น เมื่อการฝึกฝนสำเร็จแล้วจิตวิญญาณจึงจะกลายเป็นส่วนเสริมของร่างกายของวิญญาจารย์ได้ เมื่อวิญญาจารย์ทำสิ่งนี้สำเร็จมันจะช่วยได้มากในระหว่างการต่อสู้นี่คือความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณผู้เป็นปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนแต่ทว่าวิญญาจารย์ธรรมดาจะต้องบรรลุตำแหน่งราชาวิญญาณอย่างน้อยที่สุดหากพวกเขาต้องการให้จิตวิญญาณของพวกเขาสามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวเองในการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณแก่นแท้ของเลือดจะต้องแข็งแรงและมีพลังเพียงพอสิ่งนี้ ต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนมากเพื่อรองรับมันในเวลาเดียวกันคนคนนั้นก็ต้องมีพลังวิญญาณที่เพียงพอเพื่อพัฒนาความฉลาดของจิตวิญญาณ ในแง่นี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังโอเหรนมีพรสวรรค์ทางธรรมชาติที่ไร้ที่ติ เขาเป็นหัวเรือเหนือคนอื่นๆแสงสลัวกระพริบและเห็นความเย็นชาบนใบหน้าของถังโอหลิน เขาประสานมือกันตรงหน้าอกและทุกครั้งที่มีแสงกระพริบในดวงตาของเขาอากาศจะบิดเบี้ยวเล็กน้อยจากนั้นย่างเงินครามของเขาจะดูเหมือนฝูงผึ้งเช่นเดียวกับงูตัวยาวพวกมันจะโบกมือให้สถานที่ฝึกฝนพิเศษในขณะที่พวกมันให้สีทองจางๆซึ่งทำให้ลวดลายบนเกล็ดของมันชัดเจนยิ่งขึ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ